ของเล่นน้องบัวมาแล้วค่ะนะคะ ฟุตบอลเนาะลองดูซิจะอยู่ได้สักกี่วัน มาดูว่าจะอยู่ได้สักกี่วันนะคะ มาดูก่อนนะคะ ดูก่อนค่ะ ดูก่อนว่า ลูกบอลสีแดงๆนี้นะคะ จะอยู่กับน้องใบบัวได้กี่วันเนาะนะคะ มาดูกันเลยนะคะ โอ้เก่งลูกเก่งเก่งเก่ง ไม่ให้เดินไปทางนู้น เตะบอลเตะบอลเดี๋ยวแม่เอาให้เดี๋ยวแม่เอาให้อ่ะ น้องบัวไปทางโน้นหาแม่
น้อ น้องครับ น้องครับ โอเคกันนั้น น้องน้องแน่แม่เลยก้อนแม่เลยหน้าน้องก้อนแม่จะวางแล้วครับ เดี๋ยวแม่ไปทำงานก้อนครับ น้องนี่นะ ฮะ
คุณยายกลับแล้วบอกจ้า หนูเล่นเล่นเตะบอลเล่นเตะบอลออก จ้า
น้องง่าย
เตะบอลลูกเตะบอลเตะบอล
ง่ายน้องทำอะไรครับ
เออหนูเก่งหนูเก่งลูกหนูเก่งน้องใบบัวเก่งค่ะ ก็เอาก็เอาก็เอา
อ๋อ น้องเลี้ยงลูกไก่เลยครับ
กาก้ากลัวอยู่เนาะกาก้ากลัวนะคะ อ่ะมาตรงนี้ลูกมาตรงนี้เร็ว มาตรงนี้ค่ะมาตรงนี้ค่ะ
ครับ
เล่นแรงเนาะลูกสาวแม่นี่เล่นแรงนะนี่ลูก
โอเคกันนั้นเดี๋ยวแม่ทำงานก่อนนะน้องนะ
เตะบอลเตะบอลค่ะหนูจะเตะบอลค่ะ
โอเคจุ๊บก้อนแน่นอน น้องได้ น้องได้จุ๊บแม่ก้อนเลย
หนูจะเตะบอลค่ะสวัสดีจ้า
น้อง
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าสวัสดียามเย็นจ้า น้องใบบัวสวัสดีนะคะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าทุกคนนะคะ
น้องง่าย
น้องมาบัวมาทักทายยามเย็นๆค่ะแม่ๆจ้า
ก้อนแล้วเดี๋ยวน้องก็เปิดสีแดงให้แม่ด้วย
ตอนนี้นะคะเล่นบอลน้อยนะคะ เล่นบอลน้อยสีแดงๆเนี่ยเนาะสนุกไหมลูกลองดูซิออกกำลังกายยามเย็นหน่อยเนาะค่ะ ออกกำลังกายยามเย็นหน่อยนะคะ
ครับ จุ๊บก่อน
มาทางนี้เลยลูกมาทางนี้เร็ว
โอเคก็เปิดสีแดงให้ด้วยนะครับ
มาทางนี้เลยค่ะนู่นนู่น บอลหนูอยู่นู่น
โอ้ยหลายตัวเลยอะเนาะ
หาบอลไป เตะบอลเตะบอลเตะบอล เตะบอลกันเตะบอลกัน
อ๋อ
อ่ะเตะยังไงเตะยังไง
โอเค
เอาละ เอาไงวะ เอาไงดีวะ มาทางนี้แล้วลูกแล้วมา
คร
น้องับัวมาทางนี้ก็ลูกมาแล้วนี่ลูกบอลนี่หลายอยู่นี่แล้ว
บ
มาหาลูกบอลแล้วลูกบอลมาแล้ว
ครับ
เล่นลูกบอลก่อนเล่นลูกบอลก่อนเร็วๆในลูกบอลมาแล้วออกกำลังกายยามเย็นลูกแล้ว
อันนั้นแม่ทำงานก่อนนะครับน้องนะ
เดินมาแล้วค่ะเดินมาแล้วค่ะ
อาจุ๊บแม่ก็กับผม
ลูกบอลสีแดงแดงเดินมาแล้วนะคะ เลี้ยงลูกด้วยนะคะเลี้ยงลูก <laughs> เก่งจังเลยค่ะมาละมาละ ทางนี้ทางนี้
เอาหอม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  อันไหนแม่หอมแก้มน้องนายดิ อ๋อชื่นใจจังเลย บ๊ายบาย
กล้ากลัวๆนะคะเพราะว่ามีกลิ่นม้านะคะมีม้าแล้วก็ มีเสียงรถนะคะก็ ทั้งอยากเล่นแล้วก็ กลัวๆกล้าๆเนาะ นะคะตอนนี้ก็เดี๋ยวค่อยๆปรับเปลี่ยนไปแล้วกันนะคะสำหรับน้องใบบัวค่ะ เล่นอีกไหมลูกเล่นอีกไหมคะ เล่นอีกไหมคะตอนเย็นๆแบบนี้นะคะก็ ออกกำลังกายเนาะออกกำลังกายยามเย็นๆนะคะ สงสัยโดนแม่ดุแล้วหรือเปล่าน้องใบบัวตัวน้อยแม่ใบเตยห่วงลูกขนาดเลยเหรอลูก มาเล่นออกกำลังกายก่อนแล้วมาเล่นออกกำลังกายก่อนค่ะ บรรยากาศยามเย็นนะคะตอนนี้ไม่แดดแล้วนะคะแดดร่มลมตกแล้วนะคะอากาศก็เย็นสบายนะคะช่วงเย็นๆแบบนี้ก็จะมีร่มเงาให้น้องใบบัวแม่ใบเตยได้พักอยู่นะคะ โอเคค่ะ สวัสดีจ้า ตอนนี้นะคะน้องใบบัวแม่ใบเตยนะคะ พ่อควานได้เอาเข้ามาไว้ในคอกแล้วค่ะพอดีทำการเสร็จ
กำลังเสร็จ
เพิ่งเสร็จเมื่อกี้นี่นะคะแล้วแม่ควานก็เพิ่งไปชาร์จแบตแล้วก็กลับมาวิ่งมาเลยนะคะ ดีใจมากๆเลยนะคะแม่ใบเตยน้องใบบัวได้มา
เลยเอาใส่โซล่า
อยู่ทันครันเลยนะคะพ่อควานช่วยกันทั้งวันเลยค่ะวันนี้
ไปยึดไปยอนเลย
ก็ตอนนี้ก็อาศัยแผงโซลาร์เซลล์ไปก่อนแล้วกันค่ะเนาะ
ไฟ
อาจจะมืดๆนะคะมืดอยู่นะคะ ก็มาถ่ายแบบมืดๆให้แม่ๆชมเลยนะคะว่า น้องใบบัวนี่ค่ะกับแม่ใบเตยได้อยู่คอกแล้วนะคะแม่จ๋าได้อยู่บ้านหลังใหม่แล้วนะคะ นี่ค่ะ
พี่น้อง
<laughs>
ก็หนังลูก เออนี่แหละบอลเย็นเป็นสุขลาบอลชุ่มบอลเย็นก็มีร่มว่าบอลชุ่มบอลเย็นก็พามาอยู่
ก็ดีใจแทนลูกช้างนะคะเนาะได้มีร่มมีเงาอยู่แล้วนะคะ ได้อยู่
บอลคำบอลพูดบอลชุ่มบอลเย็นเด้อ
บนเขาเรียกว่าชุ่มเย็นแล้วเด้ออยู่เย็นเป็นสุขทีนี้เนาะ
บอล บอลเด้อบอลดีเตอร์บอลเป็นมหาเศรษฐีเตอร์มองนี่มีแต่คนเมตตาสงสารคนให้มาอยู่
จ้า ตอนแรกก็ลุ้นอยู่นะคะ ว่าอุ้ยจะเสร็จทันหรือเปล่าเนาะนะคะพ่อควานบอกเสร็จทันเสร็จทันนะคะ ตอนนี้
พูดเสร็จนี่ไหม
แม่ใบเตยกับน้องใบบัวก็ได้มาอยู่ใน บ้านหลังใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะปรับปรุงขึ้นเรื่อยๆให้อีกเนาะ อันไหนตรงไหนที่ยังไม่สมบูรณ์ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ต่อเติมไปอีกนะคะ แต่วันนี้น้องได้นอนแล้วค่ะนะคะ หลังจากที่แม่ๆทุกๆท่านรอลุ้นนะคะ
มีร่มอยู่แล้ว
รอลุ้นว่าเอ๊ะน้องใบบัวจะได้เข้าคอกไหมเนาะวันนี้นะคะ สรุปแล้วได้เข้าอยู่จ้า ได้เข้าอยู่บ้านใหม่แล้วจ้าตอนนี้ค่ะ นะคะ แม่ใบเตยดีใจมากๆเลยเนาะได้อยู่บ้านหลังใหม่ด้วยนะคะ
ดีใจเลยเนาะ เอ้ยมีร่มอยู่เนาะ
มีร่มอยู่แล้วจ้า น้องใบบัวแม่ใบเตยดีใจมากๆเลย มืดๆอยู่นะคะ ตอนนี้ส่องไปก็อาจจะ มันมืดนะคะ แต่ก็ให้เห็นแบบมืดๆแล้วอะค่ะ
ไปเห็นอะไรหรอกจ้า
นะคะใช้แผงนี่
ก็ได้ทำการไป
ใช้แผงโซลาร์เซลล์ค่ะ
เออตอนเช้าก็เจ้าดินเข่าเลยล่ะ
สำหรับพรุ่งนี้ก็คงจะเริ่มทำกระต๊อบให้คุณยายคุณตาแล้วก็นี่แหละค่ะ
ดินก็เอามาลงไปแล้ว
พวกเรานี่แหละอยู่ พอได้เฝ้าช้างน้อยเนาะ พรุ่งนี้ก็จะได้เริ่มทำการ ทำกระท่อมน้อย
ไม่ยังมีที่นี่หรอกกระต๊อบนั้นมันยังไม่มีอะไรเลยเดี๋ยวก่อนไอ้ที่มันได้ของน้องก่อน
แต่ว่าก็คงจะ ทำเรือนให้น้องแบบว่าให้มันเรียบร้อยก่อนค่ะ ต้องเอาดินเอาอะไรเข้าอีก
ไปนอนอยู่ก่อนยิ่งนอนมันอะไรก็นอนก่อน
นะ เราเอาดินเอาอะไรเข้าไปก่อนอีกเนาะถึงจะ ถือว่าเรียบร้อย แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เรียบร้อยดีนะคะพรุ่งนี้ต้องได้ เอาดินเอาอะไรเข้าไปให้น้องข้างในด้วยนะคะ มืดอยู่เนาะมืดนะ มองไม่เห็นอะไรเลยมืด
บ่เห็น
หาอะไร อยู่ตรงนั้นเลยทั้งค้อนทั้งรีโมท
ไม่ใช่ นำเข้าไปเลยบอก ไม่เห็นหูเห็นเมืองอะไรเอ้ยโหลดนั้นมันไปยังไงมัน
ก็ใช้อันเดียวกันได้หมดนี่
หลวงหลวงมึงได้เอารีโมทไปแล้วบ่ ฮัลโหล รีโมทเด้ รีโมทเปิดนี่
อยู่ต้องทานตัว ทางตัว
ก็ว่าแต่ไฟโซลาร์เซลล์บ่ได้แท้ไฟแบตเนี่ยล่ะทั้งนั้น
มองไม่เห็นตัวช้างนะคะ แต่ก็อยากให้แม่ๆได้รับรู้นะคะว่า ตอนนี้น้องเข้าไปอยู่ในคอกแล้วจ้า วันนี้ได้นอนในโรงช้างแล้วจ้า
คนละอัน
เรารีโมทต้องใหญ่
จะอยู่ที่เรานะ
อาศัยแผงโซลาร์เซลล์เอาจ้านะคะ นี่
มีไฟฟ้านำเขา
โอ้ ได้เท่าที่ได้แล้วกันเนาะเพราะว่าเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะคะ
เออทำนี่ก็บุญแล้วลูก เห็นทำนี่ก็เอาไป
นี่แหละค่ะ แม่ใบเตย กับน้องใบบัวได้เข้ามาอยู่ในที่พักช้างตรงนี้แล้วนะคะ กลัวแม่ๆจะเป็นห่วงนะคะเนาะน้องตอนนี้เข้ามาอยู่ในบ้านพักช้างแล้วนะคะ โรงช้างที่ทำขึ้นมาใหม่นะคะพ่อๆก็ พากันลุ้นมากๆตอนนี้ได้เข้ามาแล้วนะคะ กราบขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยนะคะกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เมตตาเอ็นดูแม่ใบเตยน้องใบบัวนะคะ ตอนนี้ เข้ามาอยู่แล้วนะคะ ในโรงช้างแห่งใหม่นะคะ
เดี๋ยวมุกเสาอะไรเห็นบ่
พรุ่งนี้เดี๋ยวค่อยปรับใหม่ค่ะยังไม่เสร็จสิ้นดีนะคะ
รับดิน
แต่ว่า วันนี้น้องนอนได้อยู่นะคะ เข้ามาในโรงช้างแล้วนะคะ กราบขอบพระคุณทุกๆท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ แม่ๆจ๋านะคะ ขอบพระคุณทุกๆท่านเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านหลับฝันดีนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ
มาช่วยเหลือน้องช่องใบเตยค่ะบอกถึง